สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับเราซีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราซื้อจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะสองแบบฝึกหัดด้วยกันค่ะ วันนี้นักเรียนต้องตั้งใจดูดีๆนะคะ ไม่งั้นนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดไม่ได้นะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูสไลด์แรกกันก่อนนะคะ สไลด์แรกของเรานะคะ ก็จะเป็นคำว่า快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะแปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะอ่านักเรียนมาดูอ่าชื่อบทของเราจำได้ไหมคะ ชื่อบทของเราก็คือ你好吗你好吗แปลว่าเธอหรือว่าคุณเนี่ยสบายดีไหมนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนดูหนังสือก่อนนะคะ หนังสือของเราจะมีสองเล่มนะคะ มีเล่มแบบเรียนแล้วก็เล่มแบบฝึกหัดเขาวันนี้ต้องใช้ทั้งสองเล่มเลยนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่มีหนังสืออยู่ตรงหน้านะคะ นักเรียนเดินไปหยิบหนังสือมาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัดแล้วก็เดี๋ยวจะเรียนไม่เข้าใจนะคะอ่ะถ้านักเรียนมีหนังสืออยู่ในมือแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดหนังสือเรียนค่ะ ไปหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ แล้วเปิดไปดูตรงการขยายคำค่ะนักเรียน การขยายคำนะคะ หน้าที่สิบเอ็ดนักเรียนเห็นหรือยังคะ หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ การขยายคำค่ะ อ่า ครั้งที่ก่อนหน้านี้เราจะได้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์กันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ลองทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งและที่สองไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำได้ค่ะ เราซื้อเห็นแล้วนะคะอ่า ทีนี้นะคะนักเรียนค่ะ วันนี้จะเป็นการขยายคำ หลังจากนี้ก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะอ่ะการขยายคำนะคะ ภาษาจีนนะคะ จะออกเสียงว่าขั้วจานขั้วจานแปลว่าขยายคำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ในหนังสือเรียนจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอ่าอันเล็กนะคะ นักเรียนอันละกรอบอันเล็กนะคะ จะมีอันใหญ่แล้วก็อันเล็กนะคะ นักเรียนดูกรอบสี่เหลี่ยมที่เป็นอันเล็กก่อนนะคะอ่าเขาให้คำแรกมาค่ะนักเรียนเป็นคำว่า how ค่ะ how แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมคะ how แปลว่าดีตกลงว่าโอเคก็ได้นั่นเองนะคะ how อ่าคำต่อไปถ้าเราเอาคำมาเพิ่มค่ะ เราเอาคำนี้มาเพิ่มค่ะคำว่านีนีนีแปลว่าอะไรคะ คุณหรือว่าเธอใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นหนีห่าวนะคะ เพราะว่าเสียงสามกับเสียงที่สามเนี่ยชนกันนะคะ เสียงสามตัวแรกจะเป็นเสียงที่สองนะคะ จะเปลี่ยนเสียงทันทีเวลาอ่านนะคะ แต่เวลาเขียนยังเป็นเหมือนเดิมจากหนีห่าวต้องเป็นหนีห่าวนะคะหนีห่าวหนีห่าวแปลว่าอะไรคะ สวัสดีนั่นเองนะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนนะคะอ่ะถ้าเราเติมอีกคำหนึ่งละคะคำว่ามา มา แปลว่าไหมนั่นเองนะคะหนีห่าวมาจะแปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าเธอสบายดีไหมเหมือนชื่อบทของเราเลยค่ะนักเรียน เธอสบายดีไหมนะคะหนีห่าวมาอ่าคำแรกก็จะเป็นคำว่าห่าวเติมขับเติมคำถัดมาก็จะเติมคำว่าหนีก็จะเป็นหนีห่าวและส่วนบรรทัดที่สามจะเติมคำว่ามาจะกลายเป็นว่าหนีห่าวมาหนีห่าวมาแปลว่าเธอสบายดีไหมนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าถ้าเราเติมคำไหนเข้าไปนะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปในทันทีเลยค่ะนักเรียนอ่ะมาดูต่อไปเลยนะคะ อีกช่องหนึ่งค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะในหนังสือก็มีนะคะอ่ะต่อไปนะคะห่าวค่ะเขาให้คำว่าห่าวขึ้นต้นมาอีกแล้วนะคะห่าวแปลว่าดีหรือว่าตกลงนั่นเองนะคะ ต่อไปเขาให้คำว่าเหินตามมาค่ะ เหินบวกกับคำว่าห่าวกลายเป็นเหินห่าวนะคะ เพราะว่าเสียงที่สามเสียงที่สามชนกันกลายเป็นเสียงที่สองนะคะ เสียงที่สามตัวแรกเป็นเสียงที่สองกลายเป็นเหินห่าว เหินห่าวแปลว่าดีมากค่ะนักเรียน เหินห่าว เหินป้าง เหินป้างเก่งมากนะคะอ่ะต่อไปนะคะ บรรทัดถัดมาบรรทัดที่สามนะคะเขาเพิ่มให้มาคำว่าเย่ค่ะ เย่แปลว่าก็นะคะคำนี้เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ เย่แปลว่าก็ อันนี้นะคะก็จะกลายเป็นเย่เหินห่าว เย่เหินห่าว จะแปลว่าก็ดีมากหรือว่าก็สบายดีนั่นเองนะคะอ่าต่อไปค่ะสุดท้ายนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ เติมหวอเข้าไปค่ะหวอนะคะหวอแปลว่าฉันวอเย่เหินห่าววอเย่เหินห่าว จะแปลว่า ฉันก็สบายดีนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะดูอ่าเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะคำแรกจะเป็นคำว่าหาวคำที่สองเหินหาวคำที่สามเย่เหินหาวคำที่สี่วอเย่เหินหาวอ่าฉันก็สบายดีนะคะ ถ้าเขาถามว่านี้หาวมานี้หาวมาคุณสบายดีไหมหรือว่าเธอสบายดีไหมเราสามารถพูดกลับไปว่า我也很好我也很好ฉันก็สบายดีนั่นเองนะคะ หรือว่าฉันสบายดี ก็แค่นักเรียนก็แค่ตัดคำว่าเย่ออกไปนะคะ ก็จะกลายเป็น我很好我很好ฉันสบายดีนั่นเองค่ะ เป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่มีคำคำหนึ่งสามารถเติมคำอีกคำหนึ่งมาความหมายก็เปลี่ยนนะคะอ่าแล้วก็พอถ้าเติมดีๆก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะอ่าทีนี้ค่ะนักเรียนค่ะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเหล่าซื้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดค่ะไปหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สองอ่าแล้วดูแบบฝึกหัดที่สามก่อนนะคะ ดูแบบฝึกหัดที่สามก่อนนะ อ่านักเรียนเปิดเจอหรือยังคะ เจอหรือยังเออแบบฝึกหัดที่สามหน้าที่สองค่ะ ถ้าเจอแล้วนักเรียนพร้อมหรือยังคะจุนเป้ยหาวลมาพร้อมจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับเราซื้อหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจดูนะคะ เพราะว่าในนี้เราซื้อจะบอกคำตอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะอ่านักเรียนดูนะคะคำสั่งเขาบอกว่าจงนับจำนวนขีดของอักษรจีน แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงไปนะคะ ภาษาจีนด้านบนเป็นคำสั่งว่าช่วยชู่ปีหว่าเสียอีเสียนะคะช่วยชู่ก็คือนับจำนวนนะคะ เป็นการนับนะอ่าเขาให้มานะคะ เป็นตัวแรกตัวแรกอ่าข้อที่หนึ่งนะเขาจะมีมาอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวอย่างมาให้เราแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งคำว่าวอค่ะมีเจ็ดขีดค่ะนักเรียนลองนับดูดีๆนะคะ ว่ามันมีกี่เส้นค่ะนักเรียนมีเจ็ดเส้นก็คือเจ็ดขีดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองคำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่านีค่ะนีนักเรียนนับได้กี่เส้นคะ นับได้กี่ขีดเอ่ย หกขีดค่ะนักเรียนทั้งหมดมีหกขีดนะคะนักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะ ว่ามีครบหกขีดไหมนะอ่าต่อไปค่ะ อันนี้นักเรียนสามารถเขียนลงไปในแบบหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เขียนเลขหกได้เลยนะคะ เข้าไปนะคะ ข้อที่สามค่ะคำนี้ค่ะ อ่านว่าอู่ค่ะ อู่แปลว่าอะไรคะนักเรียน อู่แปลว่า อู่เป็นตัวเลขค่ะนักเรียน เลขห้านั่นเองนะคะอ่าเลขห้านะคะ มีกี่ขีดคะนักเรียนลองนับดูดีๆค่ะ สี่ขีดค่ะนักเรียนมีสี่ขีดนะคะนักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าห่าวนั่นเองนะคะห่าวนักเรียนนับดูเลยค่ะ ว่ามีกี่ขีดนะคะ ห่าว ห่าวแปลว่าอะไรคะ ห่าวแปลว่าดีหรือว่าตกลงเราเพิ่งเจอมาเมื่อกี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะห่าวก็มีหกขีดค่ะนักเรียนอ่าต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะนักเรียนคำนี้อ่านว่าเหินค่ะเหินคำนี้เราก็เรียนแล้วนะคะเหินแปลว่ามากค่ะ มีกี่ขีดคะนักเรียน นักเรียนลองนับดูนะคะ ว่าตรงกับที่เราซื้อบอกหรือเปล่า มีเก้าขีดค่ะเก้าขีดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดที่สามนะคะคำว่าเย่ค่ะ เย่แปลว่าอะไรคะเพิ่งเจอไปเลยนะคะ เย่ เย่แปลว่าก็นักเรียนลองนับดูนะคะ ว่ามีกี่ขีดค่ะ มีสามขีดค่ะนักเรียน เย่มีสามขีดเองนะคะ มีน้อยมากนะคะอ่าเรามีคำว่าวออ่าฉานมีเจ็ดขีดนะคะ ข้อที่สองนีแปลว่าคุณหรือว่าเธอมีหกขีดค่ะ ข้อที่สามอูแปลว่าห้าเนี่ยมีสี่ขีดนะคะ ข้อที่สี่นะคะคำว่าห่าวแปลว่าดีหรือว่าตกลงเนี่ยมีหกขีดนะคะ ข้อที่ห้าค่ะอยู่หน้าจอนะคะเหินแปลว่ามากมีเก้าขีดนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะหกนะคะคำว่าเยมีสามขีดค่ะนักเรียนเยแปลว่าก็นะคะ เป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนลองนับเส้นดูดีๆนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ อีกเขียนคำตอบลงในแบบฝึกหัดที่สามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบเรียนค่ะ ไปหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดที่สี่ไปด้วยนะคะ อ่าเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่สิบเอ็ดเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยนะคะอ่าเปิดเจอหรือยังคะแล้วเปิดไปดูตรงคำว่าเรียนรู้หมวดอักษรจีนจ้ะอ่าอยู่ด้านล่างนะคะ เรียนรู้หมวดอักษรจีนนะคะ อยู่ด้านล่างเพราะเมื่อกี้เราเรียนการขยายคำด้านบนไปแล้วใช่ไหมคะอ่าเรียนรู้หมวดอักษรจีนเนี่ยนักเรียนดูไปด้วยนะคะ เพราะว่าในสไลด์ของเราซื้อเนี่ยไม่มีนะคะ แต่เราซื้อจะอธิบายให้ฟังนะคะอ่าเรียนรู้หมวดอักษรจีนนะคะ จะเป็นช่องตารางให้แล้วใช่ไหมคะแล้วมีด้านบนนะคะ เขียนว่าหมวดคำชื่อหมวดคำความหมายและตัวอย่างค่ะ อยากให้นักเรียนดูเฉพาะตรงหมวดคำนะคะ หมวดคำเนี่ยก็จะเป็นตัวอักษรจีนที่อยู่ด้านหน้าของคำแต่ละคำนะคะ เป็นหมวดต่างๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังนะคะ บรรทัดแรกค่ะ อ่าอ่านว่าหนีเจิ้งหนีจื้อผางหนีจื้อผาง แปลว่าผู้หญิงค่ะหมวดนี้นะคะ ต่อไปค่ะรูปสี่เหลี่ยมนะคะโขจื้อผางโขจื้อผางแปลว่าปากนะคะ ต่อไปค่ะบรรทัดที่สามค่ะตานเหรินผางตานเหรินผางแปลว่าคนนะคะ แล้วก็บรรทัดที่สี่ค่ะเหยียนจื้อผางเหยียนจื้อผางแปลว่าภาษานั่นเองนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะจวงเหรินผางจวงเหรินผางแปลว่าเส้นทางนะคะ นักเรียนดูด้านหน้าดีๆนะคะ ด้านหน้าให้เน้นตรงหมวดคำนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะช่องแรกนะคะ ในหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดอ่าอยู่หน้าเดิมนะคะ อยู่หน้าเดิมแต่เป็นแบบฝึกหัดที่สี่แล้วค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดที่สี่นะคะ หน้าเดิมนะคะ มีสี่ข้อค่ะ มีตัวอย่างมาให้แล้วหนึ่งข้อนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ เขียนหมวดคำของอักษรจีนนั่นเองนะคะคำสั่งภาษาจีนบอกว่าเสียเสียปู้โฉเสียเสียปู้โฉนะคะแปลว่าเขียนหมวดคำของอักษรจีนนะคะ หมวดคำก็จะอยู่ด้านหน้าของคำศัพท์ค่ะนักเรียน เช่นข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนดูนะคะ หมวดคำก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนแค่ตรงนี้ลงอีกช่องหนึ่งข้างๆนะคะ เหมือนกับตัวอย่างในหนังสือเลยค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่สองค่ะคำนี้คำว่าหาวนะคะ ข้อที่สองนะ หมวดคำก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะอ่ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ข้อที่สองหมวดคำคำนี้เราแปลว่าอะไรคะนักเรียนไปดูหน้าที่สิบเอ็ดค่ะนี่จื้อพางค่ะที่แปลว่าผู้หญิงนะคะ นักเรียนก็แค่เขียนในกรอบสีแดงที่เราซื้อใส่กรอบไว้มาไว้ข้างๆอีกทีนึงนักเรียนไม่ต้องวงกลมอ่าเป็นกรอบสีแดงเหมือนเราซื้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนในกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ลงอ่าในช่องสี่เหลี่ยมข้างๆนะคะ เหมือนตัวอย่างข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะคำนี้อ่านว่ามาแปลว่าไหมนะคะ หมวดคำของเขาคืออยู่ตรงไหนคะนักเรียน เรียนดูหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เจอไหมคะ มีคำไหนที่เหมือนกันไหมคะ อ่า มีนะคะ ก็เป็นโคจื้อผางที่แปลว่าปากค่ะนักเรียนหมวดคำก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนเอาในนี้นะคะ ไปใส่ช่องข้างๆได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คำนี้อ่านว่าเสียที่มาจากเสียเสียนะคะ ที่แปลว่าขอบคุณนักเรียน เจอหมวดคำไหมคะ ในคำนี้ หมวดคำนะคะ อยู่หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เจอไหมคะ อ่า เจอแล้วใช่ไหมคะ อยู่ด้านหน้าเลย ก็จะเป็นเยียนชื่อผางที่แปลว่าภาษานั่นเองนะคะ นักเรียนเอาอ่าในกรอบสีแดงมาใส่ช่องข้างๆได้เลยค่ะ อ่า เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถึงวันนี้นะคะจะมีทั้งสองถึงจะมีทั้งแบบมีสองแบบฝึกหัดแต่ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อได้อธิบายเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า งานของนักเรียนก็เมื่อกี้เลยค่ะ แบบฝึกหัดที่สามที่เราได้ทำไปนะคะ และแบบฝึกหัดที่สี่ค่ะ ได้ทำเสร็จหมดแล้ว นักเรียนก็ถ่ายรูปมาให้เราซื้อด้วยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ ถ้าหากมีใครสงสัยเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนก็สามารถทักมาหาเราซื้อได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายให้ฟังนะคะ ค่ะ นักเรียนคนไหนที่ค้างงานเราซื้อก็อย่าลืมทำงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใจเจียนค่ะ